ฮ่องกงก็จะมีรูปปั้นซุนยัตเซนเยอะแยะมากมายซุนยัตเซนก็ได้พูดไว้นะคะครั้งใน ในปาฐกถาของเขาครั้งแทบจะครั้งสุดท้ายที่ไปฮ่องกงเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสาม แล้วเขาตายปี หนึ่งเก้าสองห้า หลังจากนั้น สอง ปีเขาบอกว่า I feel as though I have returned home because Hong Kong and the University of Hong Kong are the birthplace of my knowledge. เอ่อคือพูดซะขนาดนี้เนี่ยก็ University of Hong Kong ก็พยายามเอามา พี อาร์ มากนะคะก็ก็จะยกซุนยัตเซนขึ้นมาแล้วก็มีการบอกว่าซุนยัตเซนเนี่ยเรียนจบแพทย์ที่นี่นะ <laughs> ซึ่งเราก็สงสัยว่าตกลงจบหรือไม่จบอะไรเงี้ยคือ ก็มีคนบอกว่าจบแล้วไม่จบแล้วมันมีปัญหาอะไร ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคือถ้ามหาวิทยาลัยที่เขาเรียนบอกว่าจะให้เขาจบอ่ะก็จะไปเถียงเขาได้ไหมมันก็เป็นความจริงอีกชุดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถามว่าเรียนไม่ถึงสองปีแล้วมันจะจบได้ไหมแพทย์เนี่ยก็ใครจะไปรู้ <laughs> คือก็ก็แล้วก็คือเอกสารที่ผลิตออกมาข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆที่ผลิตออกมาในยุคนั้นกับยุคนี้เนี่ยมันก็ต่างกันเยอะมากทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่าตกลงความจริงมันคืออะไรตกลงแฟชั่นยุคนี้เนี่ยความจริงความรู้คือว่าคือซุนยัตเซนจบแพทย์ใช่ไหม ภาพตรงกลางนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะแต่อีฉันเป็นติ่งซุนยัตเซนมีเรื่องเกี่ยวกับซุนยัตเซนเยอะมากนะฮะแต่ว่าภาพตรงกลางนี้เขาบอกว่า หัวเฉียวเหวยเกิมอิงจือหมู่นะฮะซึ่งแปลว่าชาวจีนพ้นทะเลเป็นมารดาแห่งการปฏิวัติแล้วก็ลงชื่อ ซุนเหวินตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของซุนยัตเซนนะฮะ คำนี้เนี่ยได้มีการทำวิจัยมาแล้วอย่างโดยละเอียดนะฮะซุนยัตเซนไม่เคยพูดนะฮะ <laughs> แต่ก็มีคนเอา calligraphy ของซุนยัตเซนขึ้นมานะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอีกอันนึงนะฮะคือเรื่องของการปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนนะฮะ ซึ่งเราได้ข่าว น้อยมากในประเทศนี้ก็มีการศึกษาน้อยมากนะฮะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือรัฐบาลจีนพยายามปิดอย่างมากนะเป็นเป็นกรณีโศกนาฏกรรมยาวสิบปีที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเยอะมากมีคนตายเยอะมาก แบบ ประมวลจำนวนคนตายก็ลำบากนะฮะ ส่วนหนึ่งคือเรามีความรู้สึกว่ารัฐบาลจีนคิดว่าให้คน generation นั้นตายไปให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องก็จะจบนะฮะ <laughs> เป็นวิธีการจัดการกับความจริงรูปแบบหนึ่งนะฮะ สิ่งที่รูปรูปนี้เนี่ยเป็นรูปของประธานเหมาเจอกับหัวหน้า เรดการ์ดคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้านักนักเรียนโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนแห่งหนึ่งชื่อชื่อซ่งปิงปิงนะฮะ แล้วเหมาก็ให้กำลังใจนะฮะแล้วเหมาก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนประเทศจีนด้วยการทำลายสิ่งเก่าๆทั้งหลายนะฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนที่คนนี้จะมาพบเหมาในเทียนอันเหมินข้างหลังที่เห็นเห็นเยอะๆนี่คือพวกเรดการ์ดมาอยู่ที่เทียนอันเหมินเต็มไปหมดนะฮะก่อนหน้านั้นอาทิตย์หนึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนำนักเรียนโรงเรียนเขานักเรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะฮะ มาลุมกระทืบผอ.โรงเรียนนั้นตายนะฮะนี่คือผอ.โรงเรียนนั้นและนี่คือลูกสาวสี่คนของเขานะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สามารถไปค้นดูมี YouTube ซึ่งมี มีรายละเอียดเป็น documentary ละเอียดมากแล้วก็มีซับไตเติลอยู่นะฮะชื่อถ้าไปค้น Do I Was Dead หรือ Do I Am Gone นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้ารู้ภาษาจีนไปค้นคำว่า วอสวยสื่อชื่อนะฮะข้างหลังนี้ก็จะได้ได้ดูเรื่องเต็มๆประเด็นที่ยกมาตรงนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้ไม่นานที่ที่มันมีซึ่งก็ยัง ongoing อยู่ตรงนี้คือ Umbrella Revolution ที่ที่ฮ่องกงตอนนี้ดิฉันก็ไปสังเกตการณ์นะฮะ แล้วก็ไปถ่ายรูปมาแล้วก็พบว่ามีป้าย มีป้ายอันหนึ่งนะฮะอยู่ในพื้นที่ของผู้ชุมนุมนะฮะเอ่อเป็นรูปเหมาแล้วก็ quote ของเหมามานะฮะซึ่ง quote อันนี้เนี่ยคือแปลคร่าวๆนะฮะเอ่อก็คือบอกว่า คนที่ต่อต้านขบวนการนักศึกษาไม่มีใครตายดีแล้วก็วงเล็บหนึ่งเก้าหกหกด้วยนะฮะหนึ่งเก้าหกหกคือปีเริ่มต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรมคือปีที่ผู้หญิงคนนี้โดนกระทืบตายนะฮะ ซึ่งคำถามคือเราไม่แน่ใจว่าเขาเอาตรงนี้โค้ดตรงนี้มาใส่ตรงนี้เนี่ยคนที่เอามาแปะไว้เข้าใจหรือเปล่าถึงความร้ายแรงของตรงนี้นะมันคือความรุนแรงมันคือ crime against humanity มันคือเรื่องเลวร้ายมากอะแล้วก็ แล้วก็เอามาเอามาแปะไว้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านรัฐบาลจีนอะไรเงี้ยคือมันย้อนแย้งกันหลายอย่างมากส่วนหนึ่งดิฉันคิดว่าปัญหามันมาจาก มันมาจากการทำมีมที่แบบว่าต้องใช้ตัวอักษรน้อยๆแล้วมีรูปเยอะๆแล้วคนไม่ไปศึกษาให้มันกว้างกว่านั้นแล้วก็แชร์กันต่อไปมานะคะซึ่งอันนี้เราเห็นในโซเชียลมีเดียเยอะมากนะคะ เอ่อ เวลาจะหมดแล้วนะคะมีมีตัวอย่างสุดท้ายที่จะทำให้ไม่มีคนคบดิฉันขึ้นไปอีกนะคะคือแสดงให้เห็นว่า <laughs> ถ้าถ้าคุณใช้ ถ้าถ้าตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดจริงๆมันมันมีปัญหามากนะในในยุคในยุคที่ คือทั้งทั้งหมดนี้ไม่ได้จะบอกว่า มันไม่ดีนะคะมันเป็นโอกาสมากนะเรามีเรามีข้อมูลต่างๆขึ้นมาเยอะมากแต่ถ้าเราไม่คัดกรองข้อมูลเนี่ย ความเป็นไปได้ของการเผยแพร่ข้อมูลที่มันไม่ใช่เนี่ยเอ่อหรือไม่มีการตั้งคำถามเนี่ยมันอันตรายและมันน่าเป็นห่วงมากนะคะ อันนี้เลยค่ะ เอ่อบทละครนะคะนี่ฉันก๊อปมาจากหน้าจอเว็บไซต์ที่ขายเอ่อขายบัตรของบทละครนี้นะคะก็ก็เป็นเป็นที่ฮือฮามากจริงฉันทำเอ่อ ทำวิจัยเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้วไม่ก็ไม่ค่อยได้ยินใครพูดถึงกันแล้วพอมาทำเป็นบทละครปุ๊บก็ดังมากนะฮะในหน้าเว็บไซต์นั้นเขาก็บอกว่าละครเวทีเพื่อชาติเพื่อ Humanities เป็นบทละครที่เขียนโดยศาสตราจารย์กิตติคุณดรฉัตรทิพย์นาคสุภานะฮะและคุณอัชราวติวุฒิพงศ์นะจากการสืบค้นข้อมูลที่แท้จริงทางประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภารกิจของคุณจำกัดพลางกูรวีรบุรุษเสรีไทยในการเจรจากับสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อรับรองเอกราชของประเทศไทยและทำให้ประเทศไทยไม่ตกอยู่ในสถานะผู้แพ้สงครามโดยคุณจำกัดพลางกูรได้มีโอกาสเข้าพบและเจรจากับเจียงไคเชกประธานาธิบดีจีนในสมัยนั้นด้วยนอกจากนั้นการแสดงยังจัดให้แสดงขึ้นในโอกาสที่คุณจำกัดพลางกูรมีอายุครบหนึ่งร้อยปีชาตกาลในปีนี้ด้วยนะฮะกำกับแสดงกำกับการแสดงโดยคุณปิยศิลป์บุญสถาพรนะฮะ เอ่อ คือพอละครเวทีบอกว่า เอ่อ สร้างจากการสืบค้นข้อมูลที่แท้จริงทางประวัติศาสตร์นะฮะเราก็ดิฉันก็เริ่มจะตั้งคำถามแล้วว่าข้อมูลที่แท้จริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าทำเป็นละครเวทีนะฮะมันจะไม่มีใครอยากดูนะฮะ แต่ก็อาจจะคิดไปเองอาจจะคิดมากนะแต่ประเด็นก็คือมันมี inconvenient truth อยู่นิดนึงนะฮะก็คือว่า คุณจำกัดพลางกูลเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยเดินเท้าแล้วก็ ข้ามพรมแดนไปนะฮะแล้วก็เข้าเข้าไปผ่านเวียดนามแล้วก็เข้าไปที่เมืองจีนนะฮะแล้วก็ในที่ท้ายที่สุดได้เจอคือออกจากประเทศไทย ก่อนหน้านั้นแต่เข้าใจว่าตามหลักฐานเอกสารของของคุณจำกัดพลางกูลเองและที่ใช้เป็นเบสของละครเรื่องนี้นะฮะ ได้เจอ เจียงไคเชกได้เข้าไปประเทศจีนแล้วเจอเจียงไคเชกเนี่ยประมาณเดือน พฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายนนะฮะข้อมูลต่างๆกันนะฮะพฤษภาหรือมิถุนายนนะฮะเร็วที่สุดที่เคยเห็นคือเมษานะฮะของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะดิฉันทำประวัติศาสตร์จีนดังนั้นไม่ไม่ถนัดพุทธศักราชไป convert เอาเอง ปัญหาคือมันมีเอกสารหลักฐานอยู่ทั้งใน Public Record Office ของอังกฤษทั้งในเอกสารของที่ไต้หวันนะฮะบอกว่าเจียงไคเชกเนี่ยได้มี broadcast นะฮะได้ได้พูดออกวิทยุ ในโลกนี้นะฮะเอ่อแล้วก็ได้ basically ก็คือรับรอง ประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยเป็นเหยื่อเอ่อจักรวรรดินิยมญี่ปุ่นแล้วก็เอ่อไม่สมควรจะเป็นประเทศแพ้แพ้สงครามหลังจากที่ได้ได้รับการปลดแอกญี่ปุ่นแล้วก็ควรจะมีเอกราชมีอธิปไตยแล้วจีนก็ไม่ฝักใฝ่ในการที่จะเข้าไปยึดประเทศไทยอะไรเงี้ยคือได้ endorse ประเทศไทยเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จำกัดไปเมืองจีนเดือนเมษายนอย่างเร็วที่สุดเจียงไคเชก broadcast อันนี้ออกมาแล้วในเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าสี่สาม Dates don't match <laughs> จะทำยังไงอยู่จะเล่าเรื่องนี้ยังไง แต่ก็ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย you killjoy มากเลยนะเนี่ยเราอยากจะมีแบบว่าวีรบุรุษของเราเรามี feel good เรารู้สึกดีที่เป็นการเสียสละของปัจเจกชนเพื่อช่วยชาติอะไรเงี้ยคือทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าคุณจำกัดไม่เสียสละนะคุณจำกัดก็เสียสละแต่ว่า แต่ว่าการเจรจาของคุณจำกัดกับเจียงไคเชกไม่ได้นำมาซึ่งการช่วยให้ประเทศไทยไม่แพ้สงคราม <laughs> ซึ่งคำถามก็คือว่า นะฮะตกลงความจริงคืออะไรเราจะเชื่ออะไรดี ก็ นั่นแหละค่ะจบจบไว้เท่านั้น อ๋อค่ะควรจะต้องสรุปของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Uh, <laughs> basically, I, uh, as a historian, uh, I had a very old-fashioned PowerPoint presentation, and I uh, raised the question of the multitude, the seemingly infinity of the amount of information that we can get from the internet uh, in, in, in this era, uh, which provides a huge uh, opportunity for historians to uh, get the perspective uh, and the views and the story of small people, uh, oppressed people, and, and people from all over the world, not just the ruling class, which used to have the monopoly of uh, the production of historical records. Uh, so this, this is a, a great opportunity for historians, but at the same time, we have the problem of uh, information overload, that we have to Pick and choose. We have to be critical. We have to uh, work harder in selecting which uh, sources of information could be used. And a lot of times, uh, people who have more resources, state agencies, and uh, capitalistic, you know, the, the capitalists, the, the people with a lot of money can actually flood uh, the internet with the information that supports their standpoint. So that also, so basically, uh, the digital age and, and the, the massive increase of information that we can get in, from the point of view of the historian, it doesn't make it easier for us to, to get to the truth. It actually only makes the truth more complex, and, the, uh, and we have to work harder to pick and choose the, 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 the right kind of information.
ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสามท่านมากนะคะ เป็นความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยและใน